โรคถุงน้ำในไต ภัยใกล้ตัวของน้องแมวเปอร์เซีย สวัสดีค่ะ พบกับหมอเล็ก สัตวแพทย์หญิงสุจิตราคำศรีค่ะ โรคถุงน้ำในไตในแมวนั้น สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะคะ โดยพบมากในแมวเปอร์เซีย สามารถพบได้ในไตทั้งสองข้าง และสามารถเจริญเติบโตขยายขนาดขึ้นได้ ทำให้เนื้อไตมีปริมาณลดลง ส่งผลต่อการทำงานของไต และเกิดภาวะไตวายได้นั่นเอง ความชุกของโรค จากการศึกษาในต่างประเทศเนี่ย พบว่าไม่มีความแตกต่างกันในเพศผู้หรือเพศเมีย แต่ในไทยเราจากการศึกษาของคณะสัตวแพทยศาสตร์ม.เกษตรศาสตร์ พบว่าพบในเพศผู้มากกว่าเพศเมีย นอกจากแมวเปอร์เซียแล้วก็ยังพบได้ในพันธุ์ที่บ้านเราชอบเลี้ยงกัน เช่น British Shorthair American Shorthair Maine Coon เป็นต้น แต่ที่น่าสนใจก็คือ ปัจจุบันนี้พบได้ในแมวเกือบทุกสายพันธุ์เลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะแมวในขณะนี้มีพันธุ์เปอร์เซียผสมอยู่มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แสดงว่ามีคนชอบเลี้ยงพันธุ์นี้มากขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ อาการของโรค เป็นอาการของโรคไตวายเรื้อรังนะคะ ซึ่งจะแสดงให้เห็นเมื่อถุงน้ำในไตนี้มีปริมาณและขนาดที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้เนื้อไตลดลง การทำงานของไตลดลง จึงเกิดภาวะไตวายเกิดขึ้น อาการนั้นก็คือ น้องแมวจะดูไม่ร่าเริง ดูซึมลง เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ขนแห้งหยาบไม่เงางาม เยื่อเมือกซีด อาจมีภาวะกินน้ำเยอะฉี่บ่อย ทำให้เกิดภาวะแห้งน้ำ และอาจจะถึงขั้นสามารถคลำพบไตขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ หากพบอาการดังกล่าวแล้ว เราก็ควรพาน้องเนี่ยไปตรวจหาสาเหตุ เพื่อที่จะหาแนวทางในการรักษาโดยเร็วนะคะ เมื่อพาไปพบคุณหมอแล้ว คุณหมอจะทำอะไรบ้าง คุณหมอก็จะตรวจร่างกายโดยรวม แก้ไขภาวะฉุกเฉินที่อาจจะส่งผลอันตรายต่อชีวิตก่อน เช่น ภาวะการติดเชื้อแทรกซ้อนต่างๆ ภาวะความดันโลหิตสูง การขาดน้ำรุนแรงที่อาจจะนำไปสู่ภาวะช็อกได้ เมื่อตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ ก็จะพบค่าของเสียในเลือด ระดับเกลือแร่หรืออิเล็กโทรไลต์บางชนิดผิดปกติ ตรวจพบภาวะโปรตีนรั่วไหลในน้ำปัสสาวะเป็นต้น และก็จะทำการอัลตราซาวด์ การอัลตราซาวด์จะช่วยให้เห็นถุงน้ำในไตได้ ดูแนวโน้มการติดเชื้อในถุงน้ำ และดูลักษณะเนื้อไตว่ามีโอกาสที่จะพบก้อนเนื้ออื่นๆ ที่อาจเป็นเนื้อร้ายร่วมด้วยหรือไม่ การรักษาและป้องกัน โรคนี้ทำได้เพียงรักษาแบบประคองอาการนะคะ ควรให้น้องแมวกินอาหารโรคไต ให้ยารักษาภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้น เช่น ความดันโลหิตสูง การติดเชื้อแทรกซ้อน แก้ไขภาวะอิเล็กโทรไลต์บางชนิดที่สูงหรือต่ำเกินไป และควรจะมาติดตามอาการตามที่คุณหมอนัดทุกครั้งนะคะ เพื่อให้น้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่กับเราไปนานๆแบบมีความสุขนะ การรักษาที่หายขาดนั้นยังไม่สามารถทำได้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเรียนรู้การป้องกัน ก็คือหากใครมีแมวเปอร์เซีย หรือผสมเปอร์เซียมา ควรจะพาน้องไปตรวจอัลตราซาวด์ไตแต่เนิ่นๆ ที่อายุประมาณ หกถึงเก้า เดือน และติดตามอยู่เรื่อยๆ ตามการนัดหมายของคุณหมอ ก็จะช่วยเฝ้าระวังโรคนี้ได้นั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ และขอให้เจ้านายของทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่กับคลิปถัดไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ